การแสดงละครอิงประวัติศาสตร์ประกอบแสงสีเสียงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ชุด ตากสินจอมราชันตำนานวีรกษัตริย์ศึก ดำเนินการผลิตโดยบริษัท Work Create Media จำกัด ขอขอบคุณ นายสมชัยจิตเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายณัฐวุฒิทวีเกื้อกูลกิจนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ผู้อำนวยการจัดการแสดงพันจ่าอากาศเอกณัฐวุฒิสุวรรณรัตน์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก นางวันธนาวิรัตเกษมรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก นางพุทธแก้วพันสุภา รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ผู้ประสานงานการแสดง นางสาวสุภัตราเสาเรือนผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดตากภายใต้การนำของนายณัฐวุฒิทวีเกื้อกูลกิจนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากขอขอบคุณคณะกรรมการจัดการแสดงบุคลากรทุกท่านทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่ได้ให้ความร่วมมือสนับสนุนการจัดการแสดงในครั้งนี้จนทำให้การแสดงละครอิงประวัติศาสตร์ประกอบแสงสีเสียงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสำเร็จลุล่วงตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกรานพระภูมิบาทบุญญาดิเรกบรมจักรินทร์ พระสยามมินทร์ พระยศยิ่ง เป็นศิราเพราะพระบริบาล คุณพระพุทธรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอ บันดาล ประสงค์ใด จงสถิต ดัง หวังวฤหาฤทัย ดุจจะถวายชัย ชย
ไร้แสงจากดวงสุริยา ทอทาบกระทบพื้นปฐพีที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานแห่งนี้ นี่คือจังหวัดตาก ดินแดนที่มีเรื่องราวเล่าขานจนเป็นตำนาน จากตำนานสู่รอยจารึก จากบทบันทึกสู่การเป็นประวัติศาสตร์ เมืองที่งดงามวิจิตรนี้ เป็นเมืองที่มีความสำคัญมากมายตั้งแต่ครั้งอดีตกาล คือเมืองที่มีร่องรอยแห่งอารยธรรมมากมาย มีความอุดมสมบูรณ์ที่เด่นชัดมาตั้งแต่ครั้งก่อนกรุงสุโขทัย ทั้งในด้านศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณีต่างๆ ถือเป็นเมืองห้ามหาราช เป็นเมืองที่มีความผูกพันต่อมหาวีรกษัตราผู้ยิ่งใหญ่ เพื่อร่วมความภาคภูมิใจ และร่วมกันย้อนรำลึกถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ เพื่อเทิดทูนถวายแด่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช องค์การบริหารส่วนจังหวัดตากจึงขอเชิญทุกท่านร่วมกันรับชม ละครเทิดพระเกียรติประกอบแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ตระการตา เรื่อง ตากสินจอมราชัน ตำนานวีรกษัตริย์ศึก ได้ณบัดนี้
มหาราชผู้ทรงคุณพระกรุณา เกียรติธำรงสมญาพระเจ้าตากสิน เอกราชกลับคืนชาติคืนแผ่นดิน พระภูมินทร์มิ่งขวัญกรุงธนบุรี
ณวันอาทิตย์ที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2277 ปีขาน ณ แผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ครานั้นได้เกิดอสุริบาตฟาดลงกลางเรือนของขุนพัฒน์นายอากรบัตรเบี้ยเชื้อสายจีน สิ้นเสียงอสุนิบาตพลันปรากฏเสียงของเด็กทารก และงูใหญ่ได้ขดตัวพันรอบกระด้งที่ทารกนอนอยู่ บัดนี้ผู้มีบุญญาธิการได้กำเนิดขึ้นแล้ว โดยที่ผู้คนในเรือนหาได้มีผู้ใดได้รับอันตรายจากฟ้าผ่าในครานั้นไม่ จึงถือเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ยิ่ง
พี่ไหฮอง ดูสิ ลูกของเราช่างมีบุญยิ่งนัก
จริงอย่างคำแม่นกเอี้ยง พี่ขอตั้งชื่อลูกของเราว่าสิน เพราะลูกชายของเราคนนี้ เปรียบได้กับสินสมบัติที่มีค่าต่อเราสอง
ในภายหน้า ลูกศิลของเราอาจจะกลายเป็นบุคคลที่มีค่าต่อชาติบ้านเมือง ก็เป็นได้นะจ๊ะพี่ขุน
สินลูกพ่อ สืบไป เจ้าอาจจะได้เป็นสินอันล้ำค่าของแผ่นดิน ตามชื่อของเจ้าในวันข้างหน้า <laughs>
ดังสายนาทีแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลทอดยาว สินได้เจริญวัยขึ้น มีพัฒนาการตามลำดับ มีความรู้ความสามารถในหลายๆด้าน โดยมีขุนพัฒน์หรือไหหองผู้เป็นบิดา คอยอบรมสั่งสอนอยู่อย่างใกล้ชิด
เป็นอย่างไรบ้างลูก ที่ให้ท่องจำได้หรือยัง ไหนลองท่องให้พ่อฟังแบบไม่ต้องดูตำราสิ
ขอรับท่านพ่อ ลูกจักท่องให้ฟังขอรับ กฎหมายสำคัญแบ่งเป็นสองลักษณะจากสองตำรา คือหนึ่งคัมภีร์พระธรรมศาสตร์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามูลคดี ส่วนตำราที่สองคือคัมภีร์พระราชศาสตร์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสาขาคดี
เก่งมากลูกแม่ สืบไปภายหน้า เจ้าจะเป็นคนเก่ง จงนำความรู้ที่มี ไว้ช่วยเหลือผู้คนนะลูก
ขอรับท่านพ่อท่านแม่ ลูกจักจำคำสอนของท่านทั้งสองให้ขึ้นใจ กระนั้นลูกขอไปซ้อมอาวุธต่อก่อนนะขอรับ
ได้สิลูก เอาพวกเอ็ง พาลูกข้าไปซ้อมอาวุธต่อได้ <laughs> ลูกนี่เอาทุกอย่างจริงๆ <laughs>
ต่อมาเมื่อสินเติบใหญ่ ได้เข้ารับราชการเป็นมหาดเล็ก รายงานในพระเจ้าอยู่หัวเอกทัต มหาดเล็กสินเป็นคนที่มีความสามารถอันโดดเด่นทั้งทางรัฐศาสตร์ กฎหมาย ตำราพิชัยสงคราม และศาสตราวุธ วิชาการต่อสู้ต่างๆ และด้วยที่เป็นลูกพ่อค้า จึงทำให้นายสินมีความสามารถในการติดต่อค้าขาย พูดได้ถึง4ภาษา จนเป็นที่วางพระราชหฤทัย จึงได้ทรงโปรดเกล้าให้เชิญท้องตราพระราชสีห์ไปชำระความยังหัวเมืองฝ่ายเหนือ และต่อมาพระเจ้าอยู่หัวเอกทัตทรงแต่งตั้งให้มหาดเล็กสินขึ้นเป็นหลวงยกประบัติเมืองตากอยู่รับราชการประจำณหัวเมืองตาก และถือเป็นบรรดาศักดิ์แรกในชีวิตราชการของสิงห์ หลังจากได้ครองเมืองตาก พระยาตากสินได้ซ้อมรบเพื่อให้ไพร่พลเมืองตากเข้มแข็งอยู่เป็นนิจ และได้จัดพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาขึ้นณวัดดอยข่อยเขาแก้วที่บ้านประแหงแขวงเมืองตาก โดยมีเจ้าเมืองนายแขวงต่างๆรวมถึงชาวประชาเมืองตากเข้ามาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก ด้วยปรารถนาที่จะชื่นชมบารมีเจ้าเมืองคนใหม่ผู้มีจิตอารีแก่ราษฎร ครานั้นมีหลวงพรหมเสนา ผู้เชี่ยวชาญด้านอาคมไสยเวทนายแขวงเมืองเชียงทอง ซึ่งปัจจุบันคือบ้านคลองห้วยทรายตำบลหนองบัวใต้ ได้เข้าร่วมพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาในครานี้ พระยาตากสิน ได้ทำพิธีเสี่ยงทายไม้ระฆัง
ถ้าบารมีของข้าพเจ้าเพียงพอ ที่จะทำให้ชาวประชาเป็นสุข ข้าจะเอาไม้ที่สำหรับเคาะระฆังนี้ขว้างไป ขอให้ถูกจำเพาะท่ามกลางเท้าถ้วยแก้วที่คอดเกี่ยวอยู่นั้น หักออกไป แต่ตัวถ้วยแก้วขออย่าให้เป็นอันตราย ข้าพเจ้าจักได้นำถ้วยแก้วนั้นมาทำพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสืบไป
ต่อมาวัตถุมงคลนั้นได้ถูกนำไปบรรจุอยู่ในเจดีย์วัดกลางสวนดอกไม้ และในงานนี้ได้จัดให้มีการแข่งขันชกมวยขึ้น ทำให้มีผู้กล้าทั่วหัวเมืองตากและหัวเมืองต่างๆใกล้เคียง ตบเท้าเข้ามาประชันฝีมือกันอย่างมากมาย โดยหนึ่งในนั้นคือครูห้าวยอดมวยเก่งแห่งเมืองตากที่ชนะมาตลอดจนไม่มีผู้ใดกล้าที่จะมาท้าชกด้วย ครูห้าวยอดครูมวยมีชื่อแห่งเมืองตากไล่ชกไอ้หนุ่มจากเมืองพิชัยเท่าไรก็ยิ่งมิจน
มึงชื่ออะไรวะ มึงมันเก่งแท้ ข้าชื่อทองดี ใครๆก็เรียกข้าว่าไอ้ทองดีฟันขาว
อ้าว
ไอ้ทองดี มึงยังต่อสู้ไหวอีกหรือไม่
ไหวขอรับท่านเจ้าเมือง
ไอ้หนุ่มจากเมืองพิชัยนี้เก่งแท้ ในเมืองตาก หาได้มีผู้ใดเคยต่อกรกับครูห้าวได้เลย นอกจากวิชามวย มึงยังมีฝีมือทางด้านไหนอีก
มวยไทย มวยจีน แล้วก็วิชาใช้อาวุธต่างๆขอรับท่านเจ้าเมือง
ถ้าเช่นนั้น มึงลองมาประลองเชิงดาบกับหลวงราชเสนาผู้นี้สักคราเถิด
ขอรับ
เอาเริ่มได้
ขอล่วงเกินขอรับคุณหลวง
ทั้งทองดีและหลวงราชเสนาได้ประลองกันด้วยเชิงดาบที่ฉกาจกล้า หาได้มีผู้ใดด้อยไปกว่ากันเลย จนท้ายที่สุดแล้ว ทั้งสองได้ปลดดาบของกันและกันจนหมดสิ้น
<laughs> เอาล่ะทีนี้ มึงทั้งสองจงมาใกล้ๆกูหน่อยสิ
ขอรับ นี่ลูกน้องของข้า มันชื่อบุญเกิดขอรับ มันคอยติดตามข้าเพื่อเรียนรู้วิชามวย
เอา นี่กูให้เบี้ยอาจถุงนี้แก่มึง กูชมชอบฝีมือของมึงยิ่งนัก มึงไม่คิดจักใช้ฝีมือของมึงเพื่อชาติบ้านเมืองหรือ หากมึงยังไม่รู้จักไปที่ใด ก็จงมาเป็นทหารคู่บุญแก่กูเถิด กูจักอวยยศมึงขึ้นเป็นหลวงพิชัยอาสา ขุนพลกล้าแห่งพระยาตาก
ถือเป็นบุญของไอ้ทองดียิ่งนัก ที่พระคุณท่านเห็นค่าของมัน ตัวข้าซาบซึ้งในพระคุณ อย่างหาที่เปรียบมิได้ ข้าขอตั้งคำสัตย์กับพระคุณท่านว่า จักรับใช้ และซื่อตรงต่อพระคุณท่าน แม้นจักให้ตายแทน ข้าก็ทำได้ ชีวิตทั้งหมดของข้านี้ ขอมอบแด่แผ่นดิน และพระคุณท่านสืบไป มิว่าวันข้างหน้า จะเกิดสิ่งใดขึ้น ข้าจะมิขอเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย
พระยาตากปกครองเมืองตากอย่างสุขสงบร่มเย็น แต่แล้ว สายลมแห่งกาลเวลา ได้พัดพาความสุขให้ค่อยๆจางหายไป ลุพุทธศักราช 2308 พายุแห่งความวุ่นวายหายนะ ได้โหมพัดเข้าสู่แผ่นดินกรุงศรีอยุธยา เมื่อพระเจ้าอังวะมังระมีรับสั่งให้เนเมียวศรีหบดี เป็นแม่ทัพมาจากทางเหนือ และมังมหานรธาเป็นแม่ทัพมาทางทิศใต้ เพื่อเข้าตีกรุงศรีอยุธยาให้อยู่ในวงล้อม
ไอ้พวกกรุงศรีแพ้ราบคาบ ส่งทหารมารบกี่ครา ก็แพ้ทุกคราไป ครานี้เห็นทีกรุงศรีอยุธยา จักมิพ้นน้ำมือของข้ามังมหานรธาเป็นแน่ เอาละพวกเรา เดินทัพต่อเถิด ยกทัพเข้าไปประชิดกรุงศรีให้ได้ในเร็ววัน
เมื่อพระยาตากทราบข่าวศึกในครานี้ จึงได้รวบรวมไพร่พลทหารกล้าแห่งเมืองตากแล้วยกทัพเมืองตากที่อยู่ในปกครอง เดินทางไปช่วยศึกปกป้องพระนครในทันที
กูจะเร่งแต่งทัพแล้วกลับไปปกป้องมาตุภูมิของกู พวกเรา ไปขับไล่ไอ้พวกอริราชศัตรูให้มันออกไปจากแผ่นดินสยามของเรา
พระยาตากนั่งอยู่บนหลังอาชาศึกช่างงามสง่า พร้อมชุดบัญชาศึกที่ดูน่าเกรงขาม รวมดวงใจอันแน่วแน่กล้าแข็งของนักรบชาวเมืองตากไว้เป็นหนึ่งเดียว ชาวประชาเมืองตากเนืองแน่นรายล้อม ด้วยหัวใจของทุกคนต่างเทิดทูนเคารพรักซึ่งเจ้าเมืองอันเป็นที่รักยิ่งของชาวเมืองโดยทั่วไป ครานั้นมีคนแก่คนเฒ่า พ่อแม่ลูกเด็กเล็กแดงต่างออกมาส่งเหล่าทหารกล้าแห่งเมืองตากกันอย่างคับคั่ง
ทัพเมืองตากเรา อาจจะเป็นกำลังสำคัญให้แก่ทางพระนครเพื่อปกป้องแผ่นดินถิ่นเกิดของเรา แผ่นดินนี้ บรรพชนสร้างมาด้วยความยากลำบาก พวกท่านที่อยู่ทางนี้อย่าได้ห่วงพวกเรา ข้าพระยาตากจะปกป้องแผ่นดินสยามประหนึ่งชีวิตข้าเอง
ประเดี๋ยวสิขอรับ ขอข้าพระเชียงเงิน นายแขวงเมืองเชียงเงิน เข้าร่วมทัพกับท่านเจ้าเมือง เพื่อไปปกป้องพระนครครานี้ทีเถิด ในฐานะคนเมืองตาก ขอเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องชาติขอรับ
ด้วยความยินดีคุณพระ ได้คนดีคนกล้าเยี่ยงท่านเข้าร่วมศึกด้วย ทัพเมืองตากเราจะเข้มแข็งขึ้นอีกมาก
แล้วข้ายังมีข่าวสำคัญมาแจ้งกับท่านเจ้าเมือง ด้วยกองลาดตระเวนของข้าแจ้งมาว่าข้าศึกที่มาจากด่านแม่ละเมา อีกไม่นานนักจะเข้าเขตเมืองตากของเรา เวลานี้ใกล้ถึงทุ่งวัดท่านาแล้วขอรับ
ดีล่ะ พวกมึงทุกคนตามกูมา ดูจากรูปการแล้ว วัดท่านาที่มียุ้งฉางสมบูรณ์ คงจะเป็นที่หมายหนึ่งในการสะสมเสบียงของพวกมัน พวกเรา ไปปกป้องแผ่นดินของเรากัน ไป
ทัพอังวะเดินทัพมาอย่างห้าวหาญโดยมิได้รู้เลยว่ามีกองทัพผู้กล้าชาวสยามกำลังรอโจมตีพวกตนอยู่ เมื่อทัพอังวะเข้ามาในวิถีคมดาบ ทัพพระยาตากก็เข้าจู่โจมในทันที และแล้ว หน้าด่านเมืองตากที่มิเคยมีผู้ใดย่ำกรายมายาวนาน ก็ได้กลายเป็นที่ฝังร่างของผู้รุกรานในบัดดล ไพร่พลเมืองตากได้กระชากวิญญาณของทหารอังวะจนหมดสิ้น
บัดนี้ ข้าศึกได้ถอยหนีไปจนสิ้น แต่เราจะประมาทมิได้ บ้านเมืองเข้าสู่ยุคแห่งสงคราม เราต้องเร่งไปปกป้องชาติจากศัตรู ไป พวกเราผู้กล้าชาวตาก มุ่งหน้าสู่กรุงศรีไปทำศึกกับอังวะกัน
ครานั้นเมื่อพระยาตากกลับถึงพระนคร จึงได้มีพระราชบัญชาจากพ่ออยู่หัวเอกทัตให้เป็นแม่ทัพ แล้วนำทัพกรุงศรีออกรบปกป้องพระนครอยู่เสมอๆจนเพลาหนึ่ง
กูจะพาพวกมึงไปปล้นค่ายของมังมหานรธา ที่ล้อมพระนครทางตะวันตกเพื่อตัดกำลังของ